โอเคนะครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับรายการ มิสเตอร์ มอมาเรานะครับผมโอเค วันนี้ผมคิดว่าจะมาสอนวิธีการเล่น Minecraft แบบออนไลน์ในคอมนะครับผมได้ทุกเวอร์ชันเลยนะครับ อ่าอันนี้ก็เป็นแบบ พี ซี นะครับผมผมซึ่งผมก็ช่วงนี้ผมก็อ่า Minecraft พี อี ก็ไม่ค่อยได้เล่นเลยนะฮะเพราะว่าได้คอมใหม่นะก็อัดแบบ พี ซี ไปเลยแล้วกันนะฮะเพราะว่ามันยังไงอ่ะคือมันเยอะกว่านะฮะแล้วก็เล่นกว่าด้วยนะฮะ โอเคนะครับพอถึงหน้านี้นะฮะก็ให้คุณไปตั้งค่า ที่ภาษานะ จะเอาภาษาอังกฤษหรือว่าภาษาไทยก็ได้นะครับแต่ว่านี่เพื่อความ อ่า professional นะฮะ <laughs> เพื่อความคล่องตัวนะผมเลยขอเป็นภาษาไทยนะครับก็เข้าไปที่ multiplayer นะฮะหรือว่าอ่าเล่นหลายคนนะครับผมอ่าแล้วทีนี้เนี่ยผมจะแนะนำให้เซิร์ฟเวอร์หนึ่งนะครับก็คือเพิ่ม แล้วก็กดไปที่เซิร์ฟเวอร์นะฮะเพิ่มเซิร์ฟเวอร์โอเคซึ่งผมเซิร์ฟเวอร์ที่ผมแนะนำก็คือ เอ็ม ซี Sexin ฮะเซิร์ฟนี้แบบครบครันนะฮะ เอ็ม ซี นะฮะ เอ็ม ซี ขีด Sexin นะครับ Sexin แล้วก็ เอ็ม ซี sexin dot com dot net เออ dot net โอเคนะแล้วก็กดตกลงไปฮะแล้วก็เลื่อนมาดูนะฮะ อ่ะจะได้หน้าตาอย่างเงี้ยก็คุณก็กด อ่า double click สองครั้งนะหรือว่าจะกดเข้าร่วมเซิร์ฟเวอร์นะฮะ กดไปเลยนะฮะ อ่าทีนี้มันก็จะมาหน้านี้นะครับผมก็ให้คุณเข้าไปเลยฮะในสีม่วงๆนะฮะ ทีนี้มันก็จะให้คุณ register นะฮะก็ให้คุณพิมพ์ tab นะฮะแล้วก็ R E G I S T E R นะฮะแล้วก็ตามด้วยรหัสสองครั้งนะฮะตั้งรหัสเป็นนะฮะแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งนะฮะซึ่งก็ต้องให้เหมือนกันนะฮะแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งนะครับนี่ฮะวิธีการ register นะแล้วคุณก็กด enter ไปนะ ก็คือประมาณว่ากด register นะแล้วก็ตามด้วยรหัส สองครั้งนะฮะเว้นวรรคด้วยนะฮะอ่ากด register นะฮะ register เมื่อกี้นะฮะกด register แล้วก็ตามด้วยอ่ารหัสนะฮะแล้วก็ตามด้วยรหัสอีกทีเว้นวรรค คือเดี๋ยวอธิบายใหม่ ทับ register เว้นวรรค รหัสของเรานะฮะแล้วก็เว้นวรรคแล้วก็รหัสของเรานะฮะแล้วก็กด enter ไปนะแล้วก็เข้าไปในนี้นะฮะ อ่าแค่นี้ก็เข้ามาได้แล้วครับมีมินิเกมหลากหลายนะไม่ว่าจะเป็น Survival นะแบบเอาชีวิตรอดนะฮะ Skyblock เกาะลอยฟ้า อ่า Island เกาะแบบเกาะติดทะเลนะฮะ แล้วก็ Bed War นะฮะแบบทำลายเตียงกันนะฮะแล้วก็ Lucky War นะฮะอ่าแล้วก็ Survival Game นะเป็นแบบ พี วี พี กันนะ Kit Battle นี่ก็แบบสู้กันตัวต่อตัวนะแบบเป็นหมู่อ่ะเออตายแล้วเกิดมาเรื่อยๆ Sky War ก็เกาะลอยฟ้าสู้กันแบบเกาะลอยฟ้านะอ่าแล้วก็นี่แข่งกันแข่งขันการต่อสู้นะเอ้ยแข่งขันกันสร้างดีเออแล้วก็นี่ ยู เอส อ่า Ultra Hardcore นะฮะ แล้วก็นี่แข่งขันกันสร้างนะฮะใช้ความเร็วเป็นหลักนะฮะแล้วก็ Block Hunt นะแบบซ่อนแอบเป็นบล็อกนะฮะแล้วก็อันนี้ไม่รู้เออเหมือนกันนะเอ้ยมีอันนี้ด้วยนะ Minecraft Strike นะก็คือแบบ Counter Strike นะฮะผม โอเค ซึ่งก็มีแค่นี้นะฮะนะฮะก็เซิร์ฟนี้นะฮะก็เป็นเซิร์ฟที่เยอะอยู่ใช้ได้นะโอเค ซึ่งเดี๋ยวผมจะออกให้ดูนะฮะ โอเค พอมารอบต่อไปเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันนะ อ่าโอเคโอเคเข้าไปนะฮะ เนี่ย โอเคพอคุณเข้าแล้ว ซึ่งพอคุณเข้ารอบต่อไปเนี่ยมันจะไม่ใช่ register เลยนะฮะก็ให้คุณพิมพ์ login ไปฮะ login นะแล้วก็ตามด้วยรหัสที่คุณตั้งมาเมื่อกี้นะฮะแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งนะครั้งเดียวเท่านั้นนะฮะถ้า login ครั้งเดียวแต่ถ้า register นี่สองครั้งนะแล้วก็กด enter ไปนะฮะ อ่าเห็นไหมฮะให้ login นะฮะแล้วก็เป็นวรรคแล้วก็ตามด้วยรหัสที่เราสมัครไปตอนแรกนะฮะแล้วก็คุณก็อยากเล่นอะไรฮะก็คลิกไปเลยนะฮะนี่ซาโวเกมนะฮะนี่คลิกไปคลิกไปนะฮะอ่ามันก็ง่ายใช่ไหมล่ะอ่าอยากเล่นอะไรก็เล่นได้นะฮะอ่าโอเคคลิกไปนะโอเคนะก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้เดี๋ยวกลับล็อบบี้แป๊บนะซึ่งถ้าอยากกลับล็อบบี้เนี่ยก็จะก็พิมพ์ไปนะ slash lobby นะฮะ เนี่ย slash lobby นะ L B B Y นะสมมติว่าเข้ามินิเกมแล้วแบบเอ้ยไม่อยากเล่นอ่ะก็ทับล็อบบี้ไปนะฮะแล้วก็คลิกที่เข็มทิศนะฮะนี่ฮะ แล้วก็เลือกใหม่นะฮะโอเคก็ถือว่ามีแค่นี้แหละนะก็อย่างอื่นก็ศึกษากันเอาเองนะครับผมโอเคก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับผมโอเคก็สำหรับวันนี้ bye bye ครับเจอกันคลิปต่อไปครับผม bye bye